แล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Natthakit Biker ที เอช กันอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้ครับเราอยู่ที่ร้าน Raidenforce นะครับผม มาอยู่กับการโปรโมชั่นของทางร้านนะครับ เดี๋ยวเราไปชมโปรโมชั่นของทางร้านบูธแรกครับ liquimoly ครับผม
สอบถามได้นะคะ
ครับผม อันนี้เป็นเกมอะไรเอ่ยวันนี้
วันนี้จาก liquimoly นะคะ
ครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกับทางร้านของผลิตภัณฑ์จาก
ครับ
liquimoly อะค่ะ เอา sales slip มามาเล่นเกมได้ค่ะ เป็นวงล้อมหาสนุกนะคะ ถ้าเกิดหมุนได้คำว่า
อ๋อ
I love liquimoly อะค่ะ
อ่า
แล้วก็จะแจกเป็นผ้าบัฟแล้วก็พวงกุญแจลาย limited ค่ะ
เป็นครับ พวงกุญแจ
แล้วก็นี่เลย
อ๋อ
เป็น shooter ค่ะ
อ๋อไฮชูเตอร์ด้วย
ใช่ เพิ่มอัตราเร่งของเครื่องยนต์นะคะ อันนี้ราคาปกติ
ครับผม
หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะที่ร้านวันนี้ได้ฟรีด้วย
ครับ โอ้โห เยี่ยมเลยครับผม เพียงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ร้านเนาะ แล้วก็เอาใบเสร็จมา
ใช่ค่ะ ยี่สิบ คันต่อวันเท่านั้นนะคะจำนวนจำใช่จำนวนจำกัดค่ะแบบกดลด
อ่ายี่สิบสิทธิ์เนาะ ได้ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ฟรีค่าบริการด้วย
ครับ จากก็มีสามวันนี้ใช่ไหม ยี่สิบหก
ใช่ค่ะยี่สิบหก
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ต้องรีบๆมานะคะ
ได้เลยครับผม ยังไงขอบคุณนะครับวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างเอ่ยทาง irc
อ๋อวันนี้นอกจากจะมีส่วนลดโปรโมชั่นจากทางร้าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับ
ทาง irc ของเราถ้าซื้อผลิตภัณฑ์ irc จากทางร้าน Raidenforce นะครับ
ครับ
ก็จะมีของแจกเสื้อยืดนะครับ
ของแจก
เสื้อยืดสวยๆแล้วก็หมวกตาข่ายนะครับ
อืม มีเสื้อยืดนี่ วงกระจายครับ
หรือว่าท่านใดที่ผ่านไปผ่านมา หรือมีผู้ติดตาม
ครับ
ก็สามารถมากดไลค์กดแชร์เป็นแฟนเพจของ irc ได้ครับผม
อ่าฮะ ได้เลยครับ
มารับผ้าเช็ดรถ
อ่าฮะผ้าเช็ดรถของ irc ตัวนี้
ครับผมผ้าเช็ดรถ
อ่าฮะ
ได้เลยหรือของ
โอเค ของผู้บาสติ๊กเกอร์หรืออะไรพวกนี้เนาะปากกาพวกนี้
ที่ระลึก ครับผมครับผมปากกา
ได้เลยครับผม แล้วมี irc ตัวไหนอยากแนะนำไหมตอนนี้สำหรับถ้าสาย
ครับ ตอนนี้
xmax Forza อะไรอย่างนี้
xmax Corsa ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่จาก irc นะครับ
ครับ
วันนี้ก็ตรงเลยครับ xmax Corsa ในกลุ่มของ
ครับผม Forza
Big Scooter ครับผม
ครับ ครับ
ของเราจะออกแบบให้หน้ายางที่มันมีความกว้างเพื่อ
อ่า
มีพื้นที่สัมผัสกับหน้าถนนได้มากขึ้น
ครับ
และก็ร่องดอกยาง
อืม
แคบแล้วก็กว้างเพื่อรีดน้ำได้เป็นอย่างดีครับผม
ครับ นี่นะครับดูจากการ
นอกจากนั้นยังมีร่องสวนทางกับลายดอกครับผม
อ๋อ
ตรงบริเวณบ่ายาง
ครับ
เพื่อช่วยในการตะกุยเพิ่มอัตราเร่งของเครื่องยนต์ในช่วงบริเวณเข้าโค้งครับผม
อ๋อคือเวลาเข้าโค้งเวลาเราบิดออกตัวอะไรอย่างนี้
นอกจาก ครับผมก็จะมีเสริมร่องตรงนี้มาให้เพื่อช่วยอัตราการเร่งเวลาออกจากโค้งครับ
ครับ อืม โอเคครับ
แก้มยางก็ดีไซน์ออกแบบให้มีความแข็งแรง
ไม่แน่
สามารถรับรับแรงกระแทกจากพื้นถนนนะครับผม
ครับผม
สามารถขับขี่ได้อย่างนุ่มนวล
นุ่มนวลเนาะ
เหมาะกับสาย big scooter
ครับ
เป็นอย่างดีเลยครับ
ได้เลยครับผมโอ้ยงี้วันนี้ก็ขอบคุณทาง
ครับ
irc มากนะครับผมที่แนะนำให้ขอบคุณมากครับ
ครับครับผม ครับ
อ่ะนำมาต่อกันเลยนะครับเมื่อกี้เราไปฟังโปรโมชั่นจากทาง liquimoly แล้วก็กับทางยาง irc แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในร้านกันนะครับ ว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ สามารถผ่อนได้สูงสุด สามสิบหก เดือนเลยนะแน่เป็นโปรโมชั่นนะครับผม ก็ดูตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยาง Pirelli Angel ซี ที นะครับผม แล้วก็จะมาที่ irc ไอ แซด เอส เอส อันนี้จะเป็นของรถพวก xmax Forza เนาะนี่ แล้วก็ Angel Scooter นะครับ ก็ตามนี้เลยนะ ต่อมาที่ตัว Persona นะครับของ irc นะ นี่ครับน้ำมันเครื่อง liquimoly ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับที่ร้านนะฮะ ผมบอกเลยว่าโคตรแจ่ม แล้วก็ amsoil ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วนี่ก็มีโปรโมชั่นราคาถุงมืออะไรพวกนี้นะฮะ ไล่ไปเรื่อยๆครับ กระเป๋า นะ ตัวนี้ก็จะเป็นลอโซ่นะครับ pirelli เหมือนกัน ตัวนี้ก็ เอส ที อาร์ เอส ซี ที นะครับเมื่อกี้นี้ แล้วก็ราคาต่างๆ เนาะ ของ irc มียา นี่คอนติก็มีนะครับ นี่คอนติก็มี Heritage ก็มีนะครับ Metzeler ก็มีนะครับ โอ้โหเนี่ยมีหลายรุ่นนะครับ ก็มีมีหลายรุ่นหลายแบรนด์นะครับ นี่แล้วก็ผ่อนได้ด้วยนะ เออเขาก็ร่วมกับพวกแอปต่างๆนะครับ ตรงนี้เป็นบูธที่เอาไว้ให้อ่าลูกค้านะครับมาแลก Premier Bag นะครับผมก็คือถ้าใครซื้อของในร้านเขาเนี่ยเกิน ห้าสิบ บาทก็เอาใบเสร็จมาแลกนะครับเขาก็จะให้เป็น Premier Bag ในนั้นก็จะมีหมวกมีเสื้อมีอะไรพวกนี้พวกนี้ผมได้กลับมาอันหนึ่งนะครับ ก็ซื้อของเขาแล้วก็ได้มาชุดหนึ่งก็มีเสื้อมีหมวกมีผ้าอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับสติ๊กเกอร์อะไรนิดๆหน่อยๆนี่ครับร้อยชุดนะสามวันรีบมานะครับ <laughs> ยี่สิบหกนี่ถึงยี่สิบแปดนี่นี่ผมรีบทำคลิปเลยเพราะว่ามันมีโปรโมชั่นแค่สามวันเลยอยากเอามาแนะนำให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ก็จะเป็นชั้นยางนะฮะโอ้โหเขาเยอะมากยางคือไอ้หน้าแปะโปรก็จะเป็นโปรที่เขาลดใช่ไหมครับ แต่ถ้าใครแบบว่าเอ้ยอยากได้รุ่นนี้รุ่นนี้เขาก็มีให้เลือกนะครับ อ่า ก็ราคาก็สอบถามจากทางร้านเอาเนาะแต่มันมีเยอะมากเลย เขามีแบบยางให้เลือกเยอะมากๆนะครับ หลายไซส์หลายขนาดมาก รถทุกรุ่นนี่เกือบมีทุกรุ่นเลยแหละ ตรงนี้ก็ชั้น pirelli กับพวก Metzeler นะครับ ก็มีหลายรุ่นแหละ โอ้โห ผมบอกเลยว่า Bridgestone ก็มีนะ อะไรพวกนี้มีหมด ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า service หน่วย service อะไรต่างๆนะครับ นี่ยาวเลยลูกค้าเยอะมากครับวันนี้ รู้โปรโมชั่นกันเลยรีบมาครับ เพราะว่ายางก็ลดเยอะมากนะครับ ยางนี่ลด ลดเยอะมากเลย มีหมวกโชว์นิดนึง แต่ผมจะบอกว่าชั้นสองครับ หมวกเยอะมาก เดี๋ยวเราขึ้นไปดูที่ชั้นสองกันว่า หมวกเยอะขนาดไหน แต่ว่าเดี๋ยวเราขอดูชั้นหนึ่งให้รอบๆก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับ ก็จะมีพนักงานนะครับ คอยมาถามว่าวันนี้จะเอารถมาทำอะไรบ้าง อยากทำอะไรสอบถามปัญหาอะไรต่างๆอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่เดี๋ยวพามาดูโซน service กันก่อน นี่พี่เขาทำงานกันเรียบร้อยนะครับ ดีงามมากนะครับ มีเครื่องใส่ยาง เครื่องถอดยางที่ได้รับมาตรฐานนะครับ มีเครื่องเครื่องถ่วงด้วยนะ ก็ถ่วงให้ด้วยนะครับสำหรับรถคลาสสามร้อยอะไรพวกนี้เนาะ ก็ดีครับ นี่น่าจะล้างชุดข้างกันอยู่หรืออะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็โซนตรงนี้เป็นโซนที่เอาไว้รับรถนะครับสำหรับลูกค้าที่ อ่ามารอรับรถแล้วก็รถเสร็จแล้วเขาก็จะรถมาจอดไว้ตรงนี้เนาะเพื่อให้ลูกค้ามาถ่ายรูปหรือว่า อะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดจ่ายเงินเนาะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเดินไปดูฝั่งนี้กันนะครับ ว่า มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะฮะ เอามาก่อน เราเจอบูธหนึ่งแล้วแต่เดี๋ยวเขามาแวะครับขอไปดูของเขาก่อน นี่ครับมีโซ่สเตอร์นะครับสำหรับรถ ใหญ่นะครับ ที่ใช้โซ่พวก อาร์ สาม Ninja สามร้อย อะไรพวกนี้แหละเราเราสอบถามดูมีหลายรุ่นนะครับ ของแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่คนเราเอาใช้กันบ่อยๆนะครับ ผ้าเบรกนี่ผ้าเบรกโช้คโช้คก็มีหลายรุ่นนะครับนี่ดู ท่อก็มีนะฮะ ท่อนี่เงาวับสวยเลยนะครับ ถูกใจหลายคนนี่โช้คครับโช้คแบรนด์ใหม่ตัวนี้ก็ดีครับมี หลายคนเริ่มเอามาใช้กันนะก็รอฟัง feedback อยู่เหมือนกันว่าเพื่อนๆจะว่ายังไงนะครับสำหรับโช้คตัวนี้นะยี่ห้อนี้ แล้วก็แน่นอนครับ วาย เอส ก็มีนะครับ แล้วก็ อาร์ ซี บี ก็มีนะครับ มีหมดนะครับที่นี่อยากได้อะไรก็ลองมาดูกันได้นะครับ อ่ะวันนี้เรามาถึงบูธ corsa นะครับผม
สวัสดีครับพี่กิตสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้มาออกบูธที่ร้านอะไรเอ่ย
Raidenforce ครับผม
Raidenforce นะครับโอ้โหสุดยอดมากนี่คือ เป็นผู้มีพระคุณของผมอีกหนึ่งอีกหนึ่งเจ้าเลยนะครับผม
<laughs> ยินดีครับยินดีครับ
โอเคครับแล้ววันนี้เอายางตัวไหนมาแนะนำบ้างแนะนำผมหน่อย
สำหรับ corsa นะครับเป็นยางของเราเป็นยางนำเข้าครับของเราจะมี
อ่ะ
ยางอยู่สอง product ด้วยกันก็คือหนึ่งเป็นตัวสปอร์ตนะครับสำหรับ
สปอร์ต
รถ naked รถสปอร์ตนะครับ
ครับ
ในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีถึง สี่ร้อยซีซีนะครับแล้วก็
อ่า
Cross S
คอสเอส
เป็นตับยางกับแนวแบบแนวกึ่งหรือ overpost
อ๋อ
ที่มีไซส์สำหรับพวก รถสกูตเตอร์
อ่ะฮะ
nmax เอ ดี วีแต่
เอดี วี
xmax กับ corsa เรา xmax กับ corsa เรายังไม่มีครับตอนนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็จะเป็นรถขอบ สิบเจ็ด ต่างๆใส่สามารถใส่ได้ครับ ก็มี
ครับ
ลูกค้าหลายท่านเหมือนกันที่เอา เอ่อพวก naked ต่างๆครับพวก เอ็มที
อืม
พวก M slash มาใส่ก็
อ่าเหมือน เอ็ก เอส อาร์ หนึ่งห้าห้าที่แบบว่าเป็นอย่างนั้นเลยนะ
สวยสวยเลยครับ สวยครับผมใช่ครับ
ใช่ โอเคแล้ว
แล้วก็สำหรับเอ่อกิจกรรมในงานวันนี้ที่เรานำมาให้กับ
ครับ
ลูกค้าเล่นนะก็จะมีหมุนวงล้อนะครับ
ครับผม
แล้วก็
นี่วงล้อ
แจกของกิจกรรมต่างๆมากมาย และเมื่อลูกค้าซื้อยางหนึ่งคู่ครับก็จะมีของแถมสุดพิเศษครับ
อ่ะ เป็นยังไงครับโอ้เสื้อแจ็คเก็ตโอ้โห
เสื้อแจ็คเก็ต มูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับกันลมกันฝนครับ
อุ้ยยังสวยเลยนะ ยังสวยเลย
อย่างดีครับ อันนี้บอกเลยว่าสวยมากครับพี่กิต
โอ้ย ผมนี่อยากผอมเลย <laughs> ช่วงนี้ด้วยนะหน้าหนาวแต่ว่ามีฝนตกตัวนี้ดีเลยนะครับ ผมบอกก่อนพี่เกตผมเขาเอาตัวยางตรงนี้ไปซื้อไป test แล้วแล้วบอกเลยว่าดีมากเขาติดใจมากเลยดีมาก
ไปใส่ ดับเบิลยู อาร์
ใช่ ดับเบิลยู อาร์ ไปใส่เป็นล้อ motard อะไรอย่างเงี้ย
นี่แกก็แปลงมาแล้วเนาะ อ่าใช่ครับ
ส่วนไอ้คันนี้ก็รุ่นพี่ผมที่ขับไลแมน ก็ไปเปลี่ยนมาแล้วพี่ตี
ตี
โอ้โหผมบอกเลยว่าแกขับแล้วแกชื่นชมมากเลยบอกว่า nmax ใส่แล้วแบบลุยได้ทุกทุกคือแบบไปส่งของส่งอะไรอย่างเงี้ยพี่ตีบอกได้ทุกบ้าน โหเยี่ยมเลยครับอันนี้ก็เป็นของของแจกเหมือนกันของรางวัลเหมือนกัน
ใช่ครับของรางวัลครับผม
โอเคกระซิบราคาหน่อยถ้าตัวนี้เท่าไหร่ถ้าใส่กับ อาร์ สาม หรืออะไรพวกเนี้ย อาร์ สาม ร้อย ร้อยสิบ ร้อยสี่สิบ
เออสำหรับยางหลังเรามีแค่ร้อยเออร้อยสี่เราไม่มีถ้าร้อยสิบร้อยห้าจะอยู่ที่สำหรับไซส์ร้อยสิบร้อยห้าจะอยู่ที่ประมาณสามพันกลางๆถึงสามพันปลายๆประมาณสามพันเจ็ด
อ่าเป็นร้อยห้าเลย อ่า อ่าประมาณนั้น
ประมาณนี้ครับสามารถ
อยู่ที่ dealer อยู่ที่ dealer
ใช่ครับ ครับสามารถติดต่อ dealer ได้ทั่วประเทศครับ
อ่าโอเคได้เลยผมบอกเลยว่ายางดีครับยางตัวนี้แล้วแบบทุกคนจะเห็นนะครับว่าลายยางเนี่ยสวยมาก ดูเลยโอ้โหผมบอกเลยว่าใครสายแต่งรถอ่ะ
ถ้าสังเกตครับมันเป็น compound แบบ V shape
ใช่เป็น V-shape
เพิ่มสมรรถนะในแนวรูปแบบแนวทางสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับพี่กิต
อ่ะฮะ ใช่เนี่ยขับเป็นแบบว่าไปขับสนามได้อ่ะเสาร์อาทิตย์อยากไปขับสนามก็ไปขับได้เลยเนี่ย
ซ้อมได้ครับผม
ใช่ โอเคไงวันนี้ขอบคุณทาง corsa มากครับขอบคุณครับ
ครับ
มาต่อกันนะครับผมก็วันนี้เราฟังโปรโมชั่นจากทาง อ่ายาง corsa ไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหลังร้านนะครับแล้วก็จะพาขึ้นไปชั้นสองนะครับว่าที่ชั้นสองของ Raidenforce มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูนะ นี่ตรงนี้ก็จะมีโอ้โหโลโก้ร้านนะครับ ไฟ แอล อี ดี เขาสว่างมากๆสุดยอดนะครับผม คือเวลารถจอดตรงเนี้ยปุ๊บแล้วก็ถ่ายกับโลโก้มันจะดูสวยงามมากเลยนะฮะ มีมีชั้นลอยให้ ลูกค้านะครับนั่งพักข้างล่างก็มีนะครับจุดที่ให้ customer มานั่งนะครับผม ตรงนี้มาดูนี่ครับนี่ผลิตภัณฑ์เคมีภัณฑ์นะครับก็น้ำมันเครื่องนะครับโมบิวันนะครับ ก็มีจำหน่ายนะครับใครอยากได้หรือหาอยู่นะครับนี่ liquimoly มีตัวมอสไอตัวสารเคลือบด้วยเนาะ อ่าแล้วก็พวก shooter ต่างๆนะครับนี่รูปเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ผลิตภัณฑ์รูปเจ็ดสิบเอ็ดนะฮะ คู่หูนักบิดคู่มิตรนักปั่นนะครับผมนี่ยังจำสโลแกนเขาได้นะครับนี่ครับวิงครับ เคลือบเงานะครับวาล์วก็ล้างโซ่นะครับแล้วก็ part ก็เวลาสิ่งอ่าพวก part ต่างๆ amsoil ครับ amsoil ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ร้านของ Raidenforce นะฮะก็มีหลายเบอร์มาเลือกเอานะครับ ยี่สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ แล้วก็ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ตัวสกูตเตอร์นะครับ แล้วก็มอตุนมอตุนก็มีนะครับก็หลายรุ่นนะครับ มาลองดู H-Tech อะไรอย่างนี้นะครับ ห้าพันหนึ่ง สามพัน อะไรอย่างนี้แล้วก็มีตัว เฟืองท้ายด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นชั้นสองกันเลยดีกว่านะครับ นี่ Helmet and Accessory นะฮะ อ่ะไปขึ้นบันไดกันนะครับ มันจะเป็นมีชั้นลอยด้วยนะครับชั้นลอยนี่ก็คือเอาไว้ให้ลูกค้ามานั่งเหมือนกันนะครับ ขึ้นมาก็จะมีนี่ครับที่นั่งสำหรับลูกค้านะครับ ถ้าใครอยากไม่อยากนั่งข้างหน้าก็ขึ้นมานั่งข้างบนดูช่างซ่อมรถได้นะครับ นี่มีโปรโมชั่นผ่อนนะครับ ดูนี่ครับ ดูดูดูนี่ ผ่อนแบบไม่ใช้บัตรนะครับ ไปขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ อ่าขึ้นมาข้างบนกันสักนิดนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชั้นสองนะครับ บอกเลยว่าหมวกเยอะมากครับ นี่ Shark นะฮะ สุดยอดสปอนเซอร์ของเรานะครับผมหมวกกันน็อก Shark นะครับ บอกเลยว่าใช้ดีมากนะครับ สี่ห้า ปีแล้วก็ ยังสุดยอดอยู่นะครับผม มีหลายแบรนด์นะครับที่ร้าน Raidenforce นะครับ ทางร้านบอกว่ามี สองร้อย กว่าแบบนะครับ คือเยอะมากนี่ครับ ก็มีแบรนด์ดังๆที่เรารู้จักกันนะครับ หลายๆแบรนด์ Laser bimola Shark อะไรพวกนี้นะฮะ นี่ลายก็ ครบ ครบหมดแหละ ผมบอกเลยครบหมดทุกคอลเลคชันปีนะฮะ นี่แบรนด์นี้ก็ดังอยู่นะ ถ้าใครรู้ๆอยู่เขาเขาก็รู้อยู่ <laughs> เขาก็จะมีลาย ที่แบบว่าเหมือนเบอร์ เก้าสิบสาม ด้วยนะ ผมบอกเลยว่าดังมากนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ hjc hjc ก็เป็นหมวกที่ดีนะ โอ้โห คนใช้เยอะนะครับ นี่ก็มีหลายรูปแบบนะ มาดูที่ร้านกันดีกว่า เพราะว่า เยอะมาก อันนี้ เค วาย ที นะครับผม เค วาย ที เห็นแน่นอนเลย เค วาย ที หมวกสีฟ้าๆเงี้ย ผมบอกเลยว่าเนี่ย เค วาย ที แน่นอน นี่ครับ ก็หลายหลายลายครับ มาเลือกดูได้ครับ หลายรูปแบบ แล้วก็แบบเขาให้ลองใส่ได้ด้วยนะ เออ จะได้รู้ว่า เหมาะกับหน้าเราไหม เบอร์ไหนครับ เบอร์ไหนหลวมเนี่ย มาขอลองใส่ได้เดี๋ยวเขาให้ลองใส่นะครับ นี่ก็ถัดๆไปเรื่อยๆนะครับ นี่ โอ้โห นี่ real นะครับ อ่า โอ้โห real อยู่นี้ลายสวยมากครับ ถ้าใคร ถ้าใครเห็นแล้วแบบเห็นตัวจริงก็บอก โอ้โห หมวก real สวยมากเลยนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ลายพื้นๆก็มี ไม่ใช่แบบคุณแบบ อุ้ย มันอยากได้ขาว อยากได้ดำนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ เอาไว้ให้สำหรับเพื่อนๆเลือกซื้อกันนะฮะ ที่ร้าน Raidenforce นะครับ นี่ โอ้โห หมวก ยี่ห้อนี้เขาทรงเฉี่ยวมากเลยนะ <laughs> สีเขาจะแบบจัดที่ข้างล่างเนี่ยครับ เบอร์แปดแปดเนี่ยสวยมากเลย เนี่ยเนี่ยสวยมาก สวยมาก ผมชอบ ผมชอบครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งนี่ครับ id นะครับ ก็โอ้โห หมวกไทยที่ดีมากนะครับ นี่นะ เยอะไปหมดนะครับ สองร้อยกว่ารูปแบบอะร้านเขาบอกนะครับ ครึ่งใบก็มีนะ อย่าบอกนึกว่ามีแต่เต็มใบ ครึ่งใบก็มีขายนะครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็เดินถัดเข้ามาอีกนิดนึงครับ ก็จะเป็น accessory แล้วนะครับ ก็จะเป็นพวก ปลอกแฮนด์กระเป๋า นะครับ ทั่วไปเนาะ แล้วก็จะมีพวกชิวหน้า ชิวหมวกกันน็อกนะครับ เป็นอะไรสำหรับเวลาชิวเป็นรอยหรือชิวแตกอะไรเงี้ยเราก็มาซื้อนะครับ นี่กระเป๋าเนาะ อันนี้ก็มีโม่งด้วยนะ โม่งกับนี่พวกน้ำยาทำความสะอาดหมวกกันน็อกนะครับ นี่นี่กระเป๋าโม่งต่างๆนะครับ อุปกรณ์ต่างๆถุงมือ นี่ถุงมือนะครับ ก็มี อ่ะ แต่เขาฝากบอกมานะครับ Raidenforce เขาฝากมาบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับว่า ตอนนี้ถ้าซื้อหมวกที่ Raidenforce นะครับ เขาจะมีผลิตภัณฑ์รูปเจ็ดสิบเอ็ดแถมให้ทุกคนด้วยนะครับ มีสองอย่างนะฮะแต่ว่าให้เราเลือกหนึ่งอย่างเนาะมันจะมีสองอย่างนะแต่ว่าเราเลือกได้หนึ่งอย่างก็ลองมาดูกันนะกันนะครับ ที่เห็นจะมี เดี๋ยวผมพาเดินไปดูแล้วกัน อันนี้เป็นหมวกจัดโปรโมชั่นเนาะหมวกจัดโปรโมชั่นลดราคานะครับโหใบละพันยังมีเลย ผมบอกเลยมาดูได้นะฮะ ของดีๆทั้งนั้นนะครับ ลดราคาให้สำหรับ ลูกค้านะฮะเป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับ บอกเลยใครอยากหาหมวกถูกแล้วดีๆ มาที่นี่ได้ครับ ถ้าใครอยู่แถวบางนาแบริ่งนะ แถวนี้ครับขับเลยมาเลยขับเลยมาเลยครับขับมาถึงร้านเลย นี่นี่นี่เดี๋ยวผมพาเดินไปดูผลิตภัณฑ์รูปเจ็ดสิบเอ็ดที่ทางร้านเขาบอกว่าเวลาซื้อหมวกแล้วเขาแถมนะครับ นี่จะมีตัวนี้นะครับ มีสองตัวเนี่ยแหละ ก็เดี๋ยวก่อนไปเรามาดูนี้นี่ครับ นี่คือ การผ่อนนะครับ เออ นี่คือการผ่อนนะ ก็เรามาปรึกษากับทางร้านได้ว่าใช้อะไรบ้างนะครับ มันจะไม่ต้องใช้บัตรเครดิตอะแต่เป็นการผ่อนผ่านแอปอะไรพวกนี้นะครับ ก็ลองมาปรึกษาทางร้านดูเผื่อใครอยากผ่อนเนาะ อืม นี่ครับ นี่ผลิตภัณฑ์รูปเจ็ดสิบเอ็ดที่ผมบอกนะครับ ก็จะมีตัวตัวเวลมั้งใช่ไหมเวลแล้วก็ตัววิง นี่ครับนี่นี่ซื้อหมวกกันน็อกที่ร่วมโปรนะครับ ก็จะ รับผลิตภัณฑ์ไปเลยครับ ให้เลือกนะครับ ระหว่างเจ้า เวลนะครับ กับวิงนะครับเวลก็คือทำความสะอาดภายในหมวกเนาะ วิงก็เคลือบเงาเลือกเอา <laughs> จะเอาอันไหนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Raidenforce วันนี้นะฮะผมก็ พามาเดินทัวร์มาเดินชมกันนะครับ ยังไงถ้าใครอยู่แถวบางนาแบริ่งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ มาที่ Raidenforce ได้เลยนะครับ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด นี้นะครับ โปรโมชั่น โอเคครับ เจอกันครับผม